นี่มาส่องโลกเป็นไง วันนี้พระอาจารย์ ได้รับหนังสือพิมพ์สยามชนแล้ว ด้วยการนำพา แรงกายและก็ยานพาหนะของดร.สายชลเคหธรรมวันนี้ได้รับแล้วสองปึกสองปึกนะ
200เล่มครับ
200 เล่ม เนื้อหาอาจแน่นไปด้วยคุณภาพ ตัวหนังสือดูได้ด้วยสายตาเปล่าไม่ต้องใช้แว่นก็ยังเห็นเนี่ยถือว่าคนคุณภาพเห็นใจกันรู้คอว่าโอ้สายตาท่านสวทั้งหลายนะก็ให้ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสว่างใสสมบูรณ์จงประสบแก่ สยามชนและทีมงานและบริวารรวมถึงสุดท้ายดร.สายชลเคหธรรมคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาโดยฉับพลันทันทีเป็นอัศจรรย์พันสำเร็จทุกประการเทิน
สาธ
มาร์คสองโลกปิ๊ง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 
ุ
ส่องโลกมาร์คส่องโลกมาร์คส่องโลก ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทิน ปิงปิงปิง